สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย พอดีผมติดตามการประชุม RBC อยู่ การประชุม RBC ก็คือการประชุมคณะกรรมการชายแดนภูมิภาค นะครับ ประชุมคณะกรรมการชายแดนภูมิภาค หรือกลไกหารือระดับภูมิภาคระหว่างไทยกับ กัมพูชา หรือประเทศเขมรนี่แหละ นะครับ ประชุมกันเมื่อวันที่ 25 ประชุมเสร็จเมื่อวันที่ 27 ตอนบ่ายๆนะครับ เป็นการประชุมระหว่างคณะของแม่ทัพภาค 2ของเรากับคณะของผู้นำเขมร ในภูมิภาคแถวนั้น นะครับ วัตถุประสงค์หลักๆก็เพื่อ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า คือหมายความว่า เมื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยก็หาวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไว้ นะครับ และก็ ลดความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดน และก็สร้างความร่วมมือในการรักษาความเรียบร้อย ประชุมเสร็จเมื่อวันที่ 27 ช่วงบ่ายๆ หลังจากนั้นก็ แม่ทัพภาค 2ของเราก็จับไม้จับมือกับ ผู้นำเขมร นะครับยิ้มแย้มแจ่มใส ท่านที่กำลังชมอยู่เนี่ยทราบไหมครับว่าหลังจากนั้นน่ะหลังจากที่เขาจับไม้จับมือกันนั้นน่ะคล้อยหลังมาไม่ถึง3 ชั่วโมงปรากฏว่า ทหารของเราที่ประจำอยู่ที่ปราสาทตากไฟ นะครับไปเหยียบกับระเบิดขาขาดอีกหนึ่งละ ปรากฏว่าเป็นรายที่3ของเดือนนี้หมายความว่า เป็นคนที่3ของเดือนนี้เดือนนี้3คนละคนนี้เป็นคนที่3ในจำนวน6คนที่ผ่านมาคือถ้านับรวมๆกันมาเนี่ย6คน แต่ในเดือนนี้เดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นรายที่3แล้ว ปรากฏว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา ผู้นำเขมรบอกว่าเสียใจด้วยเป็นกับระเบิดเก่า แล้วก็พลโทหญิงมาลีโฆษกกลาโหมของ เขมรบอกว่าเสียใจด้วยนะเป็นกับระเบิดเก่า แน่ครับ ส่วนโฆษก กองทัพบกไทย พลตรีวินไทย บอกว่า ไม่ใช่กับระเบิดเก่า แต่เป็นกับระเบิดใหม่ที่ พวกคุณน่ะมาวางเอาไว้ พร้อมกับไปงัดหลักฐานอะไรต่อมีอะไรขึ้นมาแสดงเยอะแยะไปหมด นะครับ อ้าว ก็การประชุมนะการประชุมมาเพิ่ง เรียบร้อยเสร็จสิ้นไปสดๆร้อนๆนี่เองเมื่อไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย ปรากฏว่าไม่กี่ชั่วโมงผ่านมาเนี่ย ทหารเราไปเหยียบกับระเบิดขาขาดแล้วเอ้ามันหมายความว่าอย่างไร ไปประชุมกันยังไงอ่ะ ผมเห็นไปประชุมกันหลายครั้งแล้วไม่ว่าจะประชุมที่มาเลเซียเอ่ยที่ไหนเอ่ยเนี่ย ไม่เห็นเขมรมันจะทำตามเลย เสียเวลาเปล่า ผมบอกแล้วหลายครั้งว่า ไปประชุมกับโจรน่ะ ไปตกลงไปคุยกับโจรน่ะ ไอ้โจรมันไม่สนใจหรอกครับ โจรไม่เชื่อหรอก ไปคุยกับหมาดีกว่าครับ ไปคุยกับหมายังรู้เรื่องนะครับ ไปคุยกับงัวกับควายเนี่ยใช้มันกินหญ้าเนี่ย มันยังฟังเรานะ แต่ไปประชุมกับเขมรเนี่ยประเทศอัปรีจันไรเนี่ย มันไม่ฟังเราหรอกครับ เชื่อผมเถอะ เชื่อพี่น้องชาวไทยเนี่ยนะครับร้อยทั้งร้อยก็บอกอย่าไปประชุมกับมันเลย มีปัญหาก็ตาต่อตาฟันต่อฟันซัดมันเลย พอเถอะไอ้การประชุมเนี่ย หยุดสักที